อีกแค่ประมาณสัปดาห์เดียวเราจะได้เข้าสู่บรรยากาศของการเฉลิมฉลองขึ้นปีใหม่กันแล้วนะคะหลายคนโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่ตามแนวชายแดนก็หวังใจแหละอยากจะได้เฉลิมฉลองปีใหม่เหมือนกับพี่น้องทางพื้นที่อื่นๆภาคอื่นๆเขานะคะแต่ณตอนนี้ก็ยังลุ้นกันอยู่ว่าสถานการณ์เนี่ยจะไปจบลงที่วันไหนยังไงนะคะเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเรานับกันมามันก็ผ่านมาเกือบกว่าต้องใช้คำว่ากว่าครึ่งเดือนแล้วคุณผู้ชมคะสำหรับเหตุการณ์สู้รบกันระหว่างไทยกัมพูชานะคะภาพรวมตอนนี้เราจะเห็นได้เลยนะคะว่ากัมพูชาเองเนี่ยโอ้โหระดมยิงมาอย่างหนักหน่วงนะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะ
อืม ครับ อืม อืม
BM-21 นี่มาอย่างต่อเนื่องและประเด็นก็คือมันไม่ใช่ภาพรวมทางการทหารโดยสิ้นเชิงแล้วอะค่ะเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยทางการกัมพูชาเองที่เขายิงมาเนี่ยพุ่งเป้ามาที่พลเรือนไทยพี่น้องประชาชนไทยได้รับความเดือดร้อนบาดเจ็บไปมากมายซึ่งนอกจากนี้เนี่ยเรามีหลักฐานเด็ดคุณผู้ชมคะเรียกว่าเป็นหลักฐานมัดเลยว่ากัมพูชาเนี่ยใช้ชุมชนและโล่มนุษย์ของเขาเองเนี่ยแล้วให้ทหารไปอยู่แนวหลัง
อืม
ให้ประชาชนออกมาอยู่แนวหน้ากำบังไว้นะคะไปดูหลักฐานชิ้นนี้กันค่ะ
ครับ
คลิปวิดีโอนี้ค่ะ มันเป็นหลักฐานยืนยันเลยนะคะว่าการเคลื่อนที่ของทหารหน่วยยิงจรวด BM-21 ใช้พื้นที่หมู่บ้าน ในการพรางตัวค่ะใช้พื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นฐานยิงจรวดมายังประเทศไทยหลักฐานต่างๆนี้ทางการไทยเรารวบรวมนะคะเพื่อที่จะนำไปประท้วงในเวทีนานาชาติค่ะ
ที่ได้ทราบกันดีอยู่แล้วว่า เราได้มีการ กล่าว ว่า กัมพูชานั้นมีการใช้แล้วก็ใช้พื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นพื้นที่ยิงจรวด BM-21 มาอย่างประเทศไทยครับอันนี้ก็เป็นการตรวจพบด้วยทางฝ่ายไทยเองนะครับจะสังเกตได้ว่ายานพาหนะของ BM-21 นั้นเข้ามายังในพื้นที่หมู่บ้าน ในบริเวณพื้นที่ของกัมพูชานะครับใช้พื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ซ่อนพรางแล้วก็ใช้เป็นฐานจรวดยิงอย่างที่ปรากฏในภาพนี้ครับ
ซึ่งสำหรับสถานการณ์ในภาพรวมของพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการสถาปนาความมั่นคงพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าโอ้โหพี่น้องทหารของเราทำผลงานได้ดีเยี่ยมเลยค่ะค่อยๆคุมสถานการณ์ไปได้ต่อเนื่องนะคะตอนนี้อยู่ในความควบคุมแล้วแต่ฝ่ายกัมพูชาแน่นอนเขายังโจมตีเข้ามาแม้ว่าจะเบาบางลงแต่ยังคงมีเข้ามาในบางจุดไทยเราต้องป้องกันตัวเองค่ะโดยการโจมตีกลับเพื่อยับยั้งการโจมตีให้สิ้นสภาพนะคะโดยจากกราฟิกเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู นี่เป็นกราฟิกของศูนย์แถลงข่าวร่วมรายงานว่าจุดที่ยังมีการปะทะดุเดือดเมื่อวานเนี่ยมีทั้งห้วยตามาเรียรวมถึงบางจุดที่ยังคุมพื้นที่ได้บางส่วนคือที่บ้านคลองแผงบ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วส่วนบริเวณจุดที่เป็นสีเขียวค่ะคุณผู้ชมค่อยๆดูไปนะคะจุดเขียวๆนั่นคือควบคุมได้แล้วก็มีทั้งบ้านหนองรีบ้านชำรากช่องคนาพื้นที่ตาควายช่องจอมช่องเปรอช่องคลาขมุมช่องระยีซัมแต่และช่องอานม้าบริเวณเนิน677ด้วยนะคะ จุดหนักสุดของเมื่อวานเป็นพื้นที่ในความรับผิดชอบของกองทัพภาคที่1ค่ะเพราะว่ามีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องโดยกองกำลังบุรพาได้เข้าควบคุมพื้นที่สำคัญ3หมู่บ้านของอำเภอโคกสูงนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านคลองแผงบ้านหนองยาแก้วและบ้านหนองจานจุดนี้เองเนี่ยฝ่ายกัมพูชาเขารุกล้ำมาเป็นเวลานานแล้วแหละและฝ่ายไทยเราก็พยายามควบคุมพื้นที่คืนซึ่งก็ยังอยู่ในขั้นตอนการปฏิบัติอย่างเข้มข้นแต่พบว่าฝ่ายกัมพูชาโจมตีเข้ามาไม่ใช่เพียงพื้นที่ทหารค่ะ บ้านเรือนประชาชนในพื้นที่อำเภอโคกสูงและอำเภอตาพระยาได้รับผลกระทบกันอย่างมากเลยนะคะ ซึ่ง ทางด้านของนางมรตีนลิตาอันดโม
ค่ะ ในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศนะคะวันนี้จะขอ
รองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าเหตุการณ์ที่ใช้ทุ่นระเบิดสังหารทำร้ายทหารไทย
เรียน พี่น้องประชาชนรับทราบนะคะว่า
เมื่อวันที่ 20 ธันวาคมที่ผ่านมานั้นนับเป็นครั้งที่ 8 แล้วที่ทหารไทยเราต้องสูญเสียขาซึ่งกระทรวงการต่างประเทศมีหนังสือประท้วงไปถึงฝ่ายกัมพูชาและประธานภาคีอนุสัญญาออตตาวารวมไปถึงเลขาธิการสหประชาชาติด้วย หลักฐานสำคัญเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะก็คือมีหลักฐานที่ไปตรวจพบจากจุดเกิดเหตุ
ในพื้นที่บริเวณ นะคะเป็นสมุดโน้ต
เป็นสมุดโน้ตค่ะ
ที่ อืม
ชัดเจนนะคะเป็นลายมือของกัมพูชานี่คือสมุดโน้ตของทหารกัมพูชา
วางแผนการ
จะเห็นว่ามีทั้งพิกัดแผนที่
วางทุ่นระเบิดซึ่งสะท้อนถึงเจตนา
มีการวางแผนการวางระเบิด
จาก
และนี่สะท้อนอย่างชัดเจนนี่คือเจตนาของฝ่ายกัมพูชาและถือเป็นข้อมูลหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้
นี้เป็นข้อมูลหลักฐานที่ ปฏิเสธ ที่ตรวจพบในพื้นที่บริเวณเกิดเหตุ
มันไม่มีภาษาอื่นแล้วค่ะเห็นแบบนี้
นะคะเป็นสมุดโน้ต
มันคือภาษาของกัมพูชานะคะนอกจากนี้ยังมีความเคลื่อนไหวอื่นๆตามจุดต่างๆรวมถึงผลประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนสมัยพิเศษที่กรุงกัวลาลัมเปอร์หลายฝ่ายก็มองว่าไม่มีข้อสรุปที่เป็นรูปธรรม
ที่ โน้ต
ซึ่งแน่นอนคุณผู้ชมยังสามารถติดตามรายละเอียด เดี๋ยวเราได้เรียงกันไปตามแต่ละพื้นที่นะคะรวมถึงเดี๋ยวไปให้กำลังใจไม่ใช่แค่พี่น้องทหารอย่างเดียว ยังมีพี่น้องประชาชนตามศูนย์อพยพต่างๆกันด้วยนะคะติดตามกันได้ตลอดทั้งรายการเช้านี้ที่หมอชิตเลยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ